นกตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นกก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายครับหมายหมายก็เป็นหมายบ้านใจดีครับ ก็ มาหมายบ้านใจดีมากับเซียนหมิวครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูหมายครับ มากับเซียนหมิวครับผม มานกพะเนียดครับคนละต่อครับผม ครับ อากาศก็ครึ้มๆครับวันนี้ นกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงขันครับ ยังเงียบอยู่ครับผม ครับผมเดี๋ยวไปหา ใส่กันครับผม ไปใส่ตรงนู้นครับผม ต้นบกครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับผมวันนี้ ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าครับ ผม ใส่ต้นบกนี่ครับผม โอ้ย โดดยังไงไม่เหยียบคอนสักที เข้าหูนานมากครับผม โอ้ เดี๋ยว หาที่ใส่ใหม่ครับผม หาคอนใส่ใหม่ครับ มันโดดแต่ข้างบนครับผม เดี๋ยวมาลุ้นใหม่ครับผม ไม่ได้ตั้งกล้องนับ ไม่ไหวครับกล้องจะ มันก็จะตัดแล้วครับ ที่ใส่กิ่งนี้ครับ ไม่กล้าลงมาครับ ใส่กิ่งใหม่ครับผม ใส่ข้างบนนู่นเลยครับผม นู่นครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ครับว่ามัน จะเหยียบหรือเปล่า โอ้ คูจนนกต่อหยุดครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นใหม่ครับผม เอาลงแล้วครับผม นกต่อไม่ขัน ให้เซียนหมิวไปใส่ดูครับผม นกต่อผมไม่ขันครับผม ไม่รู้มันตื่นอะไรครับไม่ขันเลยครับเลยให้เซียนหมิวไปใส่ครับ ครับไปแล้วครับ นกป่าห้าวครับ ขัน มาหาเลยครับผม เดี๋ยวนกต่อผมหยุดเฉยๆเลยครับผม เดี๋ยวเซียนหมิวไปจัดการครับ อาจจะ เข้ามาเหยียบหรือไม่เหยียบ ลุ้นครับผม เอาแล้วครับผม นกที่ เข้าของผม นกต่อไม่ขัน นะครับผม เข้าของเซียนหมิวแล้ว เข้าของเซียนหมิวแล้วครับผม โดดเข้าไปเลยครับผม ครับโดดเข้าไปแล้วครับผม น่าจะไม่รอดครับผม ผม เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูตัวครับถ้ามันติดแล้วดูตัวเป็นไงครับผม โอ้ เข่าของผมไม่รู้กี่รอบครับ ของเซียนหมิวไปใส่ครับผม เข้าอีกแล้วครับ หมิวก็นั่งลุ้นครับผม ไปใส่ที่มันเข้าของผมครับ นั่งลุ้นอยู่ครับผม โดดไปโดดมาอยู่ครับผม ไม่เหยียบสักทีครับ นกป่าโดดดีครับผม โดดไปโดดมาโดดไปมันอยู่ฝั่งนู้นบ่ โอ้ นกตัวนี้น่าจะเป็นเซียนครับผม ผ่านเซียนไม่รู้กี่กี่กี่อาจารย์แล้วไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ นั่น ไกลแล้วไกลแล้ว มาฝั่งไหน
ลงเลยลงแต่มันไม่เตะคอน
ลงไหม
มันไม่เหยียบคอน
อืม
มันจะมันมันหนีขึ้นเลย
อืม
มันไม่เตะคอน
โอ้ ฉลาดนกนี้เนาะ
ฉลาดมากเลย
โดดขึ้นนี่เลย
ไม่เหยียบ
นั่นน่ะ
มัน
<laughs> โดดไปโดดมาโดดไปโดดมาครับผม
มันลง มันลง มันไม่เตะคอน
เก่งมากเลยนกตัวนี้ โอ้ อยู่บนหัวพะเนียดเลยครับผม
โอ้ไปขึ้นแล้ว นกพี่นะ เลย
โอ้เกาะอยู่หัวพะเนียด ของเซียนหมิวครับผม ฉลาดครับนกนี้ ยังไม่เหยียบเลยครับเข้านานเลยครับผม นั่งลุ้นอยู่ครับผม โอ้ ฉลาดครับผม นี่ครับอยู่หัวพะเนียด พะเนียดแดงๆนะครับ ไม่ยอมโดดลงครับผม โอ้ไม่เหยียบแล้วครับผม ไปเก็บแล้วครับ โอ้ หลอกให้นกต่อทำจนครับ ขึ้นหัวพะเนียดจน ยังไม่ลงไปเหยียบคอนครับ เก็บแล้วครับผม ครับผมก็เก็บแล้วครับ หยิบมันก็ ไม่รู้เป็นไรครับ น่าจะตื่นอะไรครับผม ทำทำหยุดหยุดครับผม เข้ามาตอนแรกก็ คูใส่กันครับ ไม่เหยียบครับผม อู้ ตีอยู่ หลังพะเนียดครับ เอาของเซียนหมิวไปใส่ก็ โดดขึ้นหัวพะเนียดโดดไปโดดมาโดดไปโดดมา บินลงมาข้างล่าง เหยี่ยวนกเขามาครับ ตื่นหมดเลยครับ ครับผม นกขันเต็มเลยครับอยู่ข้างป่ายูคาครับ เซียนหมิวก็เก็บมาแล้วครับผม โอ้ ไม่ได้แต้มนะครับวันนี้ ขันเต็มเลยครับ อยู่ข้างป่า ไงเซียนหมิว <laughs> มาหลอกให้นกต่อทำครับผม โอ้ย
เหยียบที่หัวเพีย
โดดเหยียบหัวพะเนียดครับ
ลูกมันเหยียบจนเละหมดนะ
โอ้เออ เหยียบตัวหัวพะเนียดนะครับผม นี่ครับ จน หญ้าข้างบน <laughs> ที่แซมไว้หลุดหมดครับผม ใบมะขาม เหยียบหัวพะเนียดครับผม โอ้ยจะลงมาข้างหน้ามันก็ดีดตัวออกครับ
ดูมันไต่มาทางนี้ครับ
อืม
ขึ้นคืน
<laughs>
ฉลาดมากเลย
นึกว่าลืมใส่คอน
ลืมเอาคอนมาวะ
<laughs> ครับผมเก็บแล้วครับผม ผมเก็บแล้วครับ ได้แต่เสียวครับวันนี้ ไม่ได้แต้มครับ ครับผม เย็นแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ